เข้าใจ
เพลงของเรา
อุ้ย
น้องร้องไห้อ่ะ
อุ้ย
อีซีนที่ฉันเฝ้ารอ
อุ้ยแรงแพ้ทั้งคู่มึงรู้สึกกับทั้งคู่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ EP นี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ EP ที่ 5 ใน Bad Buddy The Series
จริง
มันเร็วมากเลยอ่ะมันแค่ EP อย่างที่ทุกคนไม่ใช่อย่างที่คุณบอกมันมีคนเคยบอกว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่ามันจะรักกันเร็วเพราะว่าหลังจากนี้มันจะมีมรสุม
จริง
ใช่
ไม่อยากดูต่อเลยอยากให้มันจบแค่ตรงนี้
จบตรงนี้หรือไม่ก็ EP หน้า
จบแค่ตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้การจบ EP นี้คือใช่การจบ EP นี้คือการที่ณนนท์ผละออกมาทิ้งณนนท์ทิ้งออกมาเลย
ขอตัดแค่ก่อนณนนท์เดินออกอ่ะ
อ๋อ
ปราณถึงอะไรว่าปราณ
คือแบบมันเป็น feeling คือพูดถึงช็อตจูบกันเลยด้วยกันเรารู้สึกว่าเป็น feeling ที่แบบเป็นแชมเปญ2ขวดที่เขย่ามาตลอด10กว่าปีแล้วเหมือนแบบปุ๊กปุ๊กพร้อมกันแล้วแบบ
ฟองมันชนกัน
ใช่ แต่มันก็เป็นเวลาของแชมเปญแค่แบบช่วงเวลา
แค่ฟู่เดียวแล้วก็แบบ
แล้วมันแบบ
แล้วมันก็
มัน drop เร็วเหมือนกันไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงอยากจะไปดูต่อว่าแบบ จะมีแบบ EP หน้าจะเป็น moment รินแชมเปญแบบยังไงให้ผู้ชมได้ชิม
เอาให้เขาไม่ กินที่กรอบ
คือเมื่อกี้ฉันยังไม่ทันดื่มด่ำกับการจูบเลยอะฉันแค่รู้สึกหนัก
แชมเปญให้เธอกินไงเธอโดนจูบ
ฉันยังรู้สึกหนักอยู่กับการที่อุ้ยมึงเพิ่งปะทุมึงเพิ่งแบบว่ากว่าจะได้ถึงวันนี้เข้าใจปะมึงกว่าจะมาถึงวันนี้
มันรู้สึกแบบ
มันแบบมันแน่นไปหมดคือแบบ
มัน
ฉันยังไม่ได้เสพเลยว่าเขาจะดูดกันแรงแค่ไหนอะ
คือฉันไม่ได้รู้สึกว่ามัน erotic เลยนะฉันรู้สึกว่ามันเป็น successful ของอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นความตื้นตันมากกว่า
คือในความดูดดื่มที่แสดงออกมามันคือแสดงความที่มันทุกอย่างที่มันโดนกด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 ไว้แล้วมันพร้อมจะแบบออกมามันเลยไม่ได้ดูว่าแบบ erotic หรือมันแบบ
มันเป็นการ
เยอะมันเป็นการแสดงออกของคนที่แบบโหยหาอะไรสักอย่างแล้วมันได้มันเพิ่งได้สิ่งนั้นมา
มันเป็นความรู้สึกที่อิงบอกอะว่าแบบโร่งเธอโร่งใช่ฉันรู้สึกอย่างนี้ฉันโร่ง
นอน
ไม่ใช่อันนี้โห
อันนั้นโห
อันนั้นประมาณโล่ง อันนั้นเรียกเหว อ่ะเรากลับไปพูดตั้งแต่ต้น EP ว่ามีอะไรบ้าง
EP นี้เป็นการพิสูจน์ตัวเองของพัดพิสูจน์ตัวเองอย่างรุนแรง
คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าไม่ใช่อย่างที่ทุกคนพูดกันมาว่าปานน่ะรู้สึกอยู่แล้วแน่นอน
พัดก็รู้สึกอยู่แล้วแน่นอน
แต่พัดเนี่ยยังไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
เพิ่งเข้าใจความรู้สึกมากขึ้น
อย่างหนึ่งที่ขอชมซีรีส์เรื่องนี้เลยคือมันเขาเขียนบทได้ดีในความที่ทุกๆอย่างสื่อถึงปานพัดได้และจะเป็นพัดอิงก็ได้หรือว่าปานไหวก็ได้
หรือพาก็ได้
ได้คือเรารู้สึกว่าทุกบทมันทำให้ทุกตัวละครลงไปอย่างเนียนๆว่าแบบแล้วแต่คนจะตีความฝั่งคนดูจะตีความฝั่ง
ตัวละคร
แต่ละคนจะตีความ
ใช่มันอยู่ที่ความรู้สึกของคนดูเลยเว้ยว่าคนเนี้ยอย่างเช่นปานไม่ใช่พาร์ทอ่ะตัวละครก็ผิดแล้วหนึ่งมาแล้วมาเริ่มมาแล้วอาการเฟรมไม่ใช่อาการเฟรม
เฟรมซินโดรม
อาการเฟรมซินโดรมใช่อย่างเช่นพาร์ทยังไงก็มองว่าความรู้สึกนั้นเป็นของระหว่างปานกับวัยยังไงก็มองเป็นอย่างนั้น
ใช่
ฉันเข้าใจดี
เข้าใจ
ถึงรู้ว่าเขาถึงรู้นะรู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อนแต่ยังจะยอมด้วยกับไฟ
โอเค
ประมาณไม่ใช่เขาก็คือรู้ทั้งรู้ว่าเขาอ่ะเพื่อนกันแต่ก็คิดมันหยุดไม่ได้
ใช่เพราะมันคิดไปแล้ว
มันคิดไปแล้ว
ใจมันพุพ่วงอะไรพูดเลยไม่รู้มีคำว่าพุพ่วงอยู่ในโลก
เหมือนพุพองเหมือนพุพองนี่คือการพุพองเป็นหนองอยู่หนังอักเสบเป็นหนอง
ไม่แต่อันนี้ไม่ใช่หนองจริงอันนี้หนองในเทียม
เพราะว่ามันอยู่ข้างในข้างในหนองเทียมถ้าเกิดเอาออกมาข้างนอกจะเป็นหนองนอก
คุณผู้ชมตอนแรกอ่ะเฟรมคิดแล้วว่าอุ้ยกูดึงอารมณ์กลับมาไม่ได้เลยกูจะตลกไม่ได้อ่ะ EP นี้กูไม่ได้ตลกแน่เลยเอาตลกเฉยเลย
ตลกไม่ได้ไม่มีจริง
ไม่มีจริง
แต่จะบอกว่าแบบมันจะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะอย่างที่บอกว่าปานน่ะคือเส้นของคนที่รับรู้อารมณ์ความรู้สึกมาตลอดแล้วมันก็ถูกระยะเวลาหล่อหลอมว่ามันเป็นไม่ได้ฉันต้องมี barrier ฉันมีโน่นฉันมีนี่จนมันกั้นอ่ะแต่ที่พัดอะ
พัด
พัดมันไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะแล้วพอรู้ปุ๊บพัดพุ่งเข้าไปปึ้งแล้วแบบทีนี้จะเป็นฝ่ายแล้วว่าจะเป็นฝ่ายของพัดที่พยายามแบบทะลุ barrier เนี่ยเข้าไปแล้วปานก็จะเป็นคนที่แบบพยายามเสริม barrier ตัวเองเพราะว่า
รู้สึกโดนลุกล้ำ
มันจะรู้สึกว่าแบบว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้มันไม่ใช่เพราะว่ามันถูกสอนตัวเองด้วยความรู้สึกนี้มาตลอดนึกออกปะแล้วมันจะเป็นภาวะเนี่ยไปอีกสักพักนึงเรามองแบบนี้นะ
แต่ก็ไม่แน่บางทีเขาอาจจะคืออาจจะเป็นเวนั้นที่พัดแบบลุกเข้าไปแต่ฉันว่าปานอาจจะค่อยๆทลายกำแพงตัวเองลงก็ได้
ก็เป็นได้สองอย่าง
เพราะว่าเดิมเขามีกำแพงสูงเท่านี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่พอแบบ
ถ้ามีฝั่งสูงมากนะ
ฉันก็ว่าฉันมองเห็นนะฉันมองข้ามได้
ถ้าเป็นห้องน้ำก็คือห้องน้ำรอดอ
เห็นภาพห้องน้ำรอดอคือเห็นภาพ
ห้องน้ำอนุบาล
มึงเดินผ่านมึงเห็นเขาขี้
แล้วคำว่าห้องน้ำรอดอของอีโนนไม่ใช่ตรงที่ศูนย์ฝึกที่ใน
ที่
เขาชนไก่ก็คือไปขี้ในป่าก็คือไม่มี barrier
มี barrier คุณผู้ชมแต่ barrier แค่เอวมีทำไมก่อนมีทำไมก่อนเดินผ่านคือเห็นจู แม่
ไม่ต้องพูดจู่เพราะว่า GMM เขาลงคำว่า
เบนแพ็กก็เห็น
แต่เราลงไม่ได้
ไม่ แล้วประเด็นคือไม่ได้เห็นนะเห็นขี้ด้วย
ห้องน้ำล็อกไม่ได้สิ่งที่ต้องพกไปขี้ด้วยคือ
เพื่อน
แปรงสีฟัน
เอาไป
เอาไปขัด
ไม่ใช่ขัดประตูขัดตูด
จะพูดคือ ผู้หมวดอ่ะครูฝึกอะบอกว่าเอาแปรงสีฟันไปขัดด้วยที่ต่อก็ไม่เอาไปขัดดู
แล้วให้เพื่อนคนเราไปใช้ต่อ อีเพื่อนก็คิดว่าอ๋อ
ไม่แต่ฉันจะบอกว่าตอนเขาสวนไข่ฉันโดนใบไม้บาดตูดนะ
ถ้าไม่แบบไม่ฉันถ้าไม่รู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่าทิชชู่เปียกเหรอลูก
ตอนนั้นคือกำลังชุลมุนแล้วไม่มีอะไรติดตัว
ทิชชู่เปียกอยู่ในตัวฉันตลอด2แพ็คใช่เพราะเป็น
ฉันมีแต่ผ้าอนามัยคนเข่าคนแขนฉันมีผ้าอนามัย
มันต้องนอนในป่าคืนหนึ่งใช่ป่ะที่แบบไม่ได้
ในเต็นท์
ของฉันอะไม่ได้นอนเว้ยเพราะว่าคืนนั้นอะมันเป็นแค่ตอนเย็นแล้วก็อาจเตรียมจะนอนแล้วแล้วมีคนหนึ่งอะโดนตะขาบอะกัดที่หัว
อุ้ย
จากก็เลยแบบโอเคทุกคน <laughs> อพยพกลับ
ไปเข้าวันไหนนะวันเดียวฉันจะแบบมันจะกลับกัดหูนี่คุณจัง
ใช่
ไม่หรอกเขาก็เล่าเรื่องเดียวเล่าไปเรื่อยๆ
ใช่และตอนนี้เรานอกเรื่องไปแล้ว
จากรักโรแมนติกละมุนละม่อมกลายเป็นอะไรไปขี้ขัดตูด
ใช่คุณผู้ชม
อ่ะที่ต่อก
ลับมา
กำแพงถึงตรงนี้ อันนี้คือกำแพงของปาน ซึ่งเรามองว่าสูงสูง ทุกคนมองว่าสูงก่อน
กูอุตส่าห์ดึงกลับมาแล้วมึงอย่าพยายามมาพามันออกไปอากำแพง
แล้วยังไงต่อ
ซึ่งมันสูง ไม่แล้วเรารู้สึกว่าพัดเนี่ยน่าจะเป็นตัวแบบว่าพอปานรู้สึกว่าพัดก็รู้สึกเหมือนกับปานก็คือมีใจให้การกำแพงตรงนั้นอาจจะลดลงได้ อาจจะแบบสุดท้ายก็แบบว่า รักกันอะไรอย่างนี้
ไม่อะไรอะไร
ตอนเนี้ย
ฉันสงสัยว่าทำไมไม่ทลายกำแพงว่าทำไมแบบไม่ลดกำแพงอ๋อเปล่าไม่ได้ลดกำแพงแต่ว่าปานทำประตูอยู่
อ๋อโอเค
เข้ามาเลย
ก็เลยเปิดประตู
เพราะคือฉันรู้สึกว่าเขาอะกำแพงพังไปหมดแหละตั้งแต่ช็อตเมื่อกี้พังหมดเลยจริงๆไม่เหลือชิ้นดีและสุดท้ายมันจะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ
มันจะเริ่ม
ก่อใหม่
ก็คือทาง
ก่อขึ้นใหม่เรื่อย
ๆหมายถึงปานใช่ไหม
หมายถึงปราสาททราย
ทั้งคู่
ไม่เราว่าพัดไม่อะพัดมีความอาจจะก่อนได้นิดหน่อยแต่แบบรู้สึกพัดเป็นความรู้สึกว่ากูไม่แคร์อะไรเลย
ใช่ character พัดคือแบบว่าจะครอบครัวหรืออะไรไม่สนคนนี้เท่านั้นคนนี้
อย่างตัวอย่างใช่อย่างตัวอย่างตอนต่อไปก็คือเห็นเลยว่าคนที่ขอปานลองไม่สนที่อะไรดูก็คือพัด
ให้เขาสนเฮียมันเถอะ
ใช่
คนที่พูดประโยคว่าแบบมึงจะเริ่มต้นทำไมถ้ามึงจะรู้ว่าจุดจบเป็นยังไงก็คือปาน
ใช่
ก็จะเห็นแบบเหมือนเห็นตัว character ที่ก็ชัดอยู่ว่าประมาณว่าใครจะสร้าง
มันโดนหล่อหลอมมาตลอดเวลาที่แบบรู้สึกไปแล้วไง
แต่ต้องดูแบบช็อตที่แบบกำแพงพังว่าแบบมันจะเป็นยังไง
แต่อันนี้ก็พูดนะว่าสิ่งที่คาดหวังและเฝ้ารอคือจะเคลียร์ประเด็นที่บ้านยังไง เพราะสุดท้ายเราไม่ได้มองแค่ว่าต่อให้ของคนนี้ไม่ได้รักกันในฐานะเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่รักกันเงี้ย การที่เขาจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มันก็น่าสนใจนะแบบแล้วเขาจะไปเคลียร์พอยต์นี้ที่บ้านยังไงเนี่ย
ยังยาก
เราว่าพอยนี้คือก็คือลูกเลยลูกจะเป็นตัวทำให้แบบที่ว่า
เป็นลูกอ่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาที่บ้านก็ทำทุกอย่างเพื่อลูก
ใช่
อืม
แต่แค่ลูกไม่ได้รักกันเขาก็
อืม
และลูกใช่
เลยไม่ได้ทำเพื่อสิ่งนั้นแต่
ใช่
แล้วลูกก็แสดงออกว่ากูไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น
ตอนเนี้ย ใช่ แล้วพอตอนเนี้ยลูกมันเชื่อมกันอ่ะที่บ้าน
ต้องรับฟังแล้ว
น่าจะแบบยอมอยู่แล้วเราว่าแบบหมายถึงว่าเวในการแบบ
ใช่
solution มันน่าจะแบบพอลูก
ยังไงลูกก็สำคัญอะดูแล้วเขาสนใจลูกจริงๆทั้งสองบ้านเลย
จริงไม่เหมือนบ้านเรา5 ทุ่มยังไม่โทรหาลูกเลย
เออนี่5 ทุ่มแล้วเหรอคุณผู้ชม
ต้อง 5 ทุ่มแล้ว
เออเที่ยง
แต่เที่ยงคืน
สิเพราะว่าเรา on air
คืนแล้ว ด้วย
เนี่ย 5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้ว
อ่ะ วันที่มันรอองอ่ะ
จริงเรา on air วันนี้ real time
ฮะ
เราถ่ายวันนี้แต่มัน
ใช่
on air
เราถ่ายวันนี้
เออพรุ่ง
มันพรุ่ง
คือวันศุกร์กลาง
นี้
นี้
คืน
เออ
นี่เรานั่งดักอยู่หน้าตึก GMM เพื่อรอสัญญาณที่ส่งออกมาแล้วดักจับไว้ก่อน
ใช
จับเลยเรา
เลย
่
เอาสวิง
ใช่สวิง
เราถือสวิงคนละอัน
แล้วถึงสวิงแล้วครอบกันเอง
เกลียดอ่ะมาเกลียดอ่ะแม่เกลียดอ่ะ
เกลียด
เออ
react อยู
เออ react อยู่
่
ดีเล่นอะไรสัมภาษณ์อยู่
อะไร สัมภาษณ์อยู่
ไม่คือเฟฟชอบการแสดงของเขามากเพราะว่ามันแสดงออกได้ชัดจริงๆระหว่างความรู้สึก คือมันไม่มีหลุด character ของความรู้สึกเหมือนกับแบบมัน feel อารมณ์คือแบบมันตาม process ที่เฟรมรู้สึกเลยว่าแบบมันต้องไปอย่างนี้ไปอย่างนี้แล้วเขาก็ตัวละครทุกตัวคือแสดงตามอารมณ์นะจริงๆอ่ะ
อืม
เหมือนเขาเป็นตัวเองเลยอ่ะเข้าใจปะ
อืม
เข้าใจ
เขาไม่ได้แค่แบบว่าแสดงตามบทบาท แต่เขาเหมือน feel รู้สึกไปด้วยกับตัวละครตัวนั้น
ก็คือเขาสวมมาเป็น
เขาสวม
จริงๆ
ตัวละคร
เขาเป็นตัว
เอ
นั้น
ละครนั้นเหมือนตัวละครนั้นคือตัวเดียวกันไปเลยอย่าง
อ
ใช่เรื่อง
นี้
ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นแบบว่าปราณที่จะต้องตอนนี้คือฟังอะไรแบบนี้ฉันก็รู้สึกปี๊ดเหมือนกันฉันก็รู้สึกแย่แล้วก็ฟังอะไรแบบนี้ฉันรู้สึกมันเป็นตามนั้นทุกอย่างคือปราณน่ารักจริงๆฉันรักปราณฉันรักพี่ออฟด้วยนะพี่ออฟพี่ออฟอย่าเปลี่ยนแปลง
ดี พี่ออฟ
EP หน้าให้มันเฮี้ยนะ
เออ EP หน้าต้องดี
พี่ออฟไม่เอานะ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงพี่เขาบอกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มันเป็นอย่างนั้น
เอาหรอพี่ออฟ
อืม
เป็นอย่างนั้นครับลูก
อาจจะไม่ใช่ใช่ว่า EP นี้เป็น EP แห่งความสุข
อ่ะขอให้เป็นอย่างนั้น
ฉันเห็นด้วย
ฉันยังมีความสุขอยู่ฉันว่า
ฉันเห็นด้วย
เพราะมันเป็น EP แบบอยู่
มันหกใช่ป่ะ
เออเป็น EP 6
ทะเล
มันหก
อืม
ครึ่งหนึ่งพอดีไง
อืม
หรอ 12หรอ
โอเค
คิดว่าปะ
อ่ะพี่ออฟบอกไหมบอกพี่ออฟบอกแล้วกันนะ
เอา พี่บอก
คิดว่าคาดว่า
พี่ออฟบอก
คิดว่าน่าจะแหละมั้ง
น่าจะแหละมั้ง
แต่ว่าเป็นพี่ออฟนู้นไงเป็นพี่ออฟไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นพี่ออฟนี้ไงถูกไหม
แต่
ออฟจุมออฟ
พี่
ส่วนตัว
จุม
ออฟจุ่มไปเลยออฟจุ่มไปเลย
ก็แบบชื่นชมแบบว่าปราณฉันรักณนนท์คือ
อ่ะ
รักณนนท์มาก
ฉันบอกตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าฉันโดนณนนท์ตก
ตก
เหมือนกันคือฉันไม่เคยดูผลงานณนนท์นอกจากการที่เป็นวาไรตี้ต่างๆ
ใช่คือณนนท์คือเราอ่ะชอบณนนท์ตรงที่ณนนท์ keep character ได้ดีว่าฉันรู้สึกแต่ฉันต้องห้ามรู้สึก
อ่ะ
ใช่
เข้าใจปะฉันรู้สึกแต่ฉันต้องห้ามรู้สึกสายตาจะเป็นสายตาที่แบบมีความสุขแต่ก็จะมีแบบ
แต่
อมทุกข์อม
อมน้ำตาปริม
เออ
มันจะมีความแบบกลัวมันจะมีความแบบอึดอัด
วาวอนน่ะ
worry อยู่ในสายตาคือณนนท์เล่นดีมาก
เขาสื่อออกมาได้ดีอืม
แล้วก็ส่งกับที่ณนนท์ได้ให้บทสัมภาษณ์ไว้ว่า เขาที่เขาเลือกเล่นวายอ่ะเขาไม่ได้เล่นเพราะต้องการคู่จิ้นต้องการฐานแฟนคลับแต่เขาเลือกเล่นเพื่อที่เขาจะได้สามารถแสดงแล้วก็ถ่ายทอดบทบาท character ให้เราได้รับรู้ได้ แบบก็สมแบบที่นางเป็นนักแสดงจริงๆอ่ะ
ได้คุณพ่อมาเต็มๆคุณพ่อเป็นนักแสดงเจ้าบทบาท
ใช่ใช่คุณพ่อก็ ไม่ได้
อ๋อแต่ EP นี้ก็ยังชอบพัดด้วย
ชอบทุกคนคือพัดอะไม่สงสัยเพราะว่าเราดูละครที่เขาแสดงอยู่แล้วไง
คือไม่คือเราชอบพัดช็อตที่มากัน3คนที่มีปัญหาที่แบบเมาแล้วแบบ
อ๋อ
ช็อตนั้น
ฉากอารมณ์
เล่นดีทุก
มันชัด
มันทำให้เรารู้สึกอึดอัด
มันชัดว่าเขารู้สึกยังไงแล้วก็ต้องการอะไร
เป็นฉากที่แบบอุ้ยชอบมากจริงๆเนาะ
ไม่เป็นฉากในชีวิตจริง
แล้วมันเป็นฉากที่เขาพยายามจะพูด
หมายถึงว่าทุกคนไงทุกคนต้องเคยเจอไหม
โยนนะเริ่มโยน
ไม่เคยเจอการแย่งกัน
ทุกคนไม่ต้องเคยเจออะไรอย่างนั้นไม่จำเป็น
ทุกคนไม่ใช่ไหมเห็นไหมทุกคนต้องเคยเจอมันเป็นฉากที่แบบ
อันไหนลองเล่าซิไหนคนที่เคยเจอลองเล่าซิยังไงนะไม่มี
ยังไงนะ
มันเป็นฉากประมาณ
อ่ะยกตัวอย่างเพื่อนไอ้เพื่อนที่ชื่อเราอ่ะไอ้เพื่อนที่ชื่อเราอ่ะเล่าสิยังไงนะ
เพื่อนเคยเล่าให้ฟัง
ชื่ออีเรา
เราว่ามา
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีหรือไม่อยากเล่า
มันชัดเจน
เรา ชอบปาน
ธนพร
ก็ชอบทุกคนแหละแต่ว่าเราจะเสริมที่เธอบอกว่า เรารู้สึกว่าความรักมันทำให้คนเป็นไบโพล่าหมายถึงว่าน้องปานอ่ะ แบบว่าเขามีความสุขหรือมีความเพ้อคลั่งอยู่ดีก็นั่งเขียนถึงนู่นนี่นั่นแล้วก็อีกเสี้ยววินาทีหนึ่งอ่ะพอนึกอะไรถึง
มันเป็นอย่างนั้นจริง
เราก็จะแบบอารมณ์เสียแล้วอ่ะเราทุกอย่างมันแบบบันดาวไปแล้วอ่ะ
เพราะอะไรเพราะคนนั้นเขามีผลต่ออารมณ์มากๆ
แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเจอเรื่องดีๆอ่ะมีความสุข
บอกเลย
ได้สติปุ๊บ
อะไรอย่างเงี้ยความรักทำให้เราเป็นไบโพล่า
จริง เฮ้ย อันนี้เป็นความรักเหรอ
ปากเป็นไบโพล่าอยู่แล้ว ความรักทำให้เป็นไบโพล่าใช่แต่คนเป็นไบโพล่าไม่จำเป็นต้องมีความรัก
โอเค
ได้แต่ก็ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
คือจะบอกว่ามันเราถ่ายทอด เราอินทั้งสองฝั่งก็จริงแต่เราจะเห็นภาพและเข้าใจพัด ค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆเท่าที่สังเกตมาคือมันเป็นการดูเป็นการปูแบบพัฒนาการของทางความเข้าใจอารมณ์ของตัวเองของพัดซะมากกว่าในแบบตลอด
หมายถึง EP นี้นะในความรู้สึกเราอะถ้าเฉพาะ EP เนี้ยใช่แต่ว่า EP อื่นๆเราว่ามันก็แสดงทั้งคู่นะ
เราไม่ค่อยอาจจะพอเรารู้สึกว่าแบบปานชอบอยู่แล้วมั้งมันเลยไม่ได้เห็นพัฒนาการของความที่แบบ รู้สึกแหละแต่ไม่รู้อะไรอะไรเงี้ยมากกว่า
ปานเหมือนแบบวิ่งขึ้นไปชอบจนถึงจุดรอที่รู้ว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็เดินอยู่ในจุดที่แบบเป็นไปไม่ได้
เราเห็นพัดกำลังวิ่งตามถึงจุดนั้นน่ะ
เหมือนแบบพัดวิ่งขึ้นมาแล้วแบบชนกับปานที่จุดนั้นเข้าใจที่ออยจะพูด อีกอย่างหนึ่งที่ชมซีรีส์เรื่องนี้คือ การแสดงของทุกคนอะทุกคนเล่นได้
ทุกตัวละครใช่ปะ
โคตรธรรมชาติ
ทุกตัวละครคือเล่นแบบหมายถึงว่าที่พวกเธอชมกันว่าแบบเผลอยิ้ม
เออ
เผลอเศร้า
มันชัด
มันเป็นการเล่นอยู่ดีก็เผลอยิ้มอยู่ดีก็เผลอซึม
อืม จริง
แบบเนียนกริบ
แบบไม่ skip แบบมันเขาก็อย่างที่แบบทุกคน
ชอบ
feel แบบ
มันไม่ใช่เหมือนการบังคับให้แบบว่า
ตัวฉัน
แกล้งยิ้ม
เออ
แกล้งร้องไห้ไม่ใช่
ไม่
มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
เผลอ
ไต่อารมณ์มาแล้วแบบช่วงเสี้ยว
เอางี้แล้วกัน
ไต่ใช่
วิมันแบบสวิชอารมณ์
ฉันไม่ได้พลาดพิงอะไรฉันแค่รู้สึกว่า ไม่ได้แบบอยู่ๆก็ ทำอะไรที่มันเกินพอดีที่มันควรจะรู้สึกสำหรับคนปกติ
ไม่ใช่ร้องไห้ก็ฮือไม่ใช่ขำก็กรีดกราด
ร้องไห้ก็ฮือสุดขำก็ขำสุดไม่ใช่ว่าทำอะไรก็ทำสุด
มัน เป็นเหตุและผลของการไต่
ขำเว้นไว้ได้ไหมเรื่องขำสุดอะคือพวกเราก็เป็นธรรมชาติแหละพวกเราขำกันเบอร์นั้น
หมายถึงว่า
เรา
จริงๆ
มีที่มาที่ไปแล้วก็ไต่ระดับอารมณ์อะไร
ไม่เคยธรรมชาติ
อืม
อย่างเงี้ย
เราขอชมไม่ว่าซีนนั้นจะเกิดการที่รู้ว่าต้องทำและทำออกมาได้อย่างแนบเนียนหรือเป็นการปล่อยตัวไปตามอารมณ์ของตัวละครและ
เออ
อืม
แสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นเวไหนมันออกมาได้ดีและลงตัวมากๆ
อันนี้ชิงชมก่อนเลยกลัวซีรีส์มันเศร้า
ชิงชม เออ
ใช่ต้องชิงชมต้องชิง
ต้องชิงชม
แล้วถ้าชิงชังล่ะ
ชมต้องชิงชม
ชิงชังคือเนี่ยเราห้าคน
ปลากรอบ
ใช่ปลาชิงจัง
อ่ะปะชิงชา งเฮ้ยกินขนมจีนร้อยนี้
โอ้ยอร่อย
เอ้ย
เออ
ร้อยนี่
น้ำพริกปลาชิงชังก็อร่อยหมอหมูดง
หมอบุดงชอบไปกินหมอบุดง กลับบ้านเกิดนะเรา
น้ำยำเหรอ
ดีเมื่อกี้พูดถึงไหนนะงงเลย
อืม
ใช่
เนี่ย
อะไรอะหมอบุดง
ด้วยอารมณ์
หมอหมูดงใช่
ที่
หมอบุดง
อีกหน่อยอีกนิดนึงก็ตู้กับข้าววันจันทร์
ไป
เฮ้ยมันด
หาน้ำยำกินกัน
ี ฉันรู้สึกดีฉันรู้สึกรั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 กมากกว่าเดิมยิ่งดูยิ่งรัก
อืม ชอบ
คือ
บอกเลยคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่เคยดูอ่ะต้องมาดูนะ
จริง
แล้วใครที่เป็นแฟนคลับน้องณนนท์อยู่แล้วจะบอกว่าเท่าที่ผลงานที่ผ่านมาไม่เคยได้แสดงออกอารมณ์ในเวนี้
อ่าอันนี้ก็คือเหมือนท้าทายเขาใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
อีกฉากอารมณ์หนึ่งที่
ใช่ท้าทายเขาด้วยกันอะไร
เฮ้ยเฮ้ยยาวไม่ล่าไม่ล่าเอาปะล่า
เอาว่าต่อยเป้าต่อยเป้า
ขอบคุณ
หน้าตาอย่างงี้โหใช่ไหม
ขอบคุณพี่น้องมากส่งให้ต่อแรงมากต่อให้เงียบกริบเลย
เออ
ก็เรากำลังพูดอีกเรื่อง
โอเคเอาต่อหนึ่งสองสาม
เออ ไม่อีต่อลืมเลยนะเพราะอีต่อเป็นไบโพล่า
ต่อลืมลืมป่ะลืมป่ะ
ไม่คือจะบอกว่าจะชื่นชมฉากที่บอกว่าไต่อารมณ์ก็คือฉากที่พอเขาพูดที่โอมพูดอ่ะ
อ่า อืม
ที่พัดพูดแล้วอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหล
ที่บนดาดฟ้า เออ
เสร็จปุ๊บพอแพนกล้องไปที่ปานปานก็น้ำตาไหลอีก
อืม ณนนท์ปราณนะปราณ
แล้วพอแบบคุยไปคุยมาสักพักหนึ่งก็คือไล่ระดับด้วยการจูบแล้วเป็นแบบ จูบที่มันแบบไล่ความดูดดื่มอะไรเงี้ย
เสียงจบจับทั้งคือดีม
มันดี
เธอฉั
าก
แต่
นได้ยินแต่ว่าฉันน่ะแบบยังอึดอึบอึบ
ตอนนั้นฉันอยากฉันจะ
คือแบบ
อึบอึบ
ร้องไห้มากเลยอะน้ำตามันปริ่มแบบมันจะร้องอะมันแบบ
เออมันปริ่มมันจะมา
บอกไงมันเป็นจบจับแต่มันไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องเพศอ่ะมันเป็นความ
ฉัน รู้สึก
ใช่ใช่
รู้สึกของการ
ดีใจอ่ะ
มันไม่ได้รู้สึกเขาบี้บทกัน
แสดงออกอ่ะ
เออ
แต่มันเป็นการรู้สึกเขาแบบ
รู้สึกเหมื อนดีใจ
เขา blend in กันอะ
ที่ว่าแบบ
อ๋อลองบ้างได้ไหม
เขาว่าเดินเข้าหากันทั้งคู่ด้วยอะ
ใช่
ใช่
ใครจะมาไม่ใช่ฝ่าย
คือ
ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ใดฝ่ายหนึ่งที่
ถ้าพูดถึงซีนเนี้ยพูดได้ยาวมาก
ทุกคนแบบเดิน
จริง
ไม่ดีอ่ะอยาก
อยากจูบบ่กลัวด้วย
มองหน้ากัน
กลัวด้วย
ในเรามองหน้ากันสิรู้สึกอะไรไหม
ฉากที่ดีอา
ขนลุก
แต่อารมณ์แล้วไง
นั่นแหละก็เป็นฉากที่ดีตั้งแต่อารมณ์นั่นแหละที่บอกว่าเป็นแบบหนึ่งในฉากที่แต่อารมณ์แล้วมันดี
แล้วให้เป็น best scene สำหรับ
best scene
1-6เลยนะ 1-5
5พอแม่
คือเรารู้สึกว่ามันดีตรงที่พัดเริ่มพัดเป็นคนเริ่ม แต่มันจะมีจังหวะที่ ปานไม่ถอยแล้วปานเข้ามาหาทำให้พัดยิ่งมั่นใจในการแบบเข้าไป แล้วมันก็แบบ
แล้วมันดูดดื่ม
จริง
แล้วมันแบบ
เหมือนกดเบสเจอกัน
เพราะจริงๆเราว่า แรงอารมณ์ที่ทำให้ปานขึ้นไปยืนตรงนั้นน่ะคือปานก็คงรู้สึกแบบที่พัดแสดงออกมานะตอนที่อยู่กับวัยคือแบบก็อยากบอกก็อยากเป็นก็อยากรู้จักอยากบอกทุกคนรู้ว่าฉันรู้สึกกับเธอนะอะไรเงี้ย พอขึ้นไปแล้วเหมือนกับมีพัดมันกระตุ้นมาขยายอารมณ์มันก็เลยแบบเข้าหาทั้งคู่อะไรเงี้ย
แต่คือฉากตอนที่สามคนแบบจะมีเรื่องกันตอนที่มาส่งแล้วเหมือน พัดอะพยายามที่จะแบบ จะพูดอะไรออกไปสักอย่างหนึ่งแล้วคือปานก็มาห้ามแล้วบอกให้กลับไปก่อนแล้วพัดก็บอกทำไมกลัวมันรู้เหรออะไรเงี้ยอยากรู้ว่าพัดจะพูดอะไร
จริง
แล้วปานอะ
ฉันลุ้นมากเลยในใจฉันไม่อยากให้มีเรื่องเลยฉันแค่อยากให้พูดนะ
รู้สึก
สนิทกันอะไร
คือเฟรมแค่รู้สึกว่าปราณอ่ะไม่ต้องการให้ไวรู้ว่าสนิทกับพัด
ใช่
แต่สิ่งที่พัด
กำลังจะโพ่งอ่ะ
กับพูดกับปานอ่ะก็คือ มันเยอะกว่านั้น
ใช่ฉันว่าน่าจะมากกว่านั้น
มันเยอะกว่านั้น
รู้สึกว่าหรือว่าปานจะรู้ ว่าพัดจะพูดมากกว่านั้น
ฉันว่าปานกลัว
เฟรมว่าปานกลัวแค่เรื่องวัยใช่
สำหรับฉันที่ฉันคิดนะที่ฉันตีความจากมุมมองฉันเพราะเรื่องนี้ตีความได้หลาย
ใช่เพราะว่าฉันสังเกตจากปานฉันสังเกตจากว่าปานขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วปานไม่ได้มีปฏิกิริยาที่แบบว่ากูจะเอามึงเข้าใจปะมีการต่อต้านเกิดขึ้นบ้าง
คือปานไม่ได้รู้สึกว่า
มึงจะยังไงวะมึงจะยังไงมึงจะอะไรวะอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ปาน บอกว่ารู้จักแล้วสนิทกันอะไรเงี้ยแต่เราว่าสิ่งที่พัดจะพูดจริงมันไม่ได้กว้างใหญ่ขนาดหรอกมันจะแค่มันเริ่มแค่ประมาณว่าแบบเดานะเดาในมุมมองของฉันนะ
ออกตัวก่อน
เหมือนแบบว่ามึงอะแบบจะมาแบบอะไรว่านี่เป็นเพื่อนมึงนึกออกปะคือจะมีความว่าห่วงเพื่อนทั้งสองฝั่งอะนึกออกปะด้วยบุคลิกเนี้ยเหมือนพัดน่าจะแค่อยากเริ่มพูดในประมาณที่ว่า มึงเพิ่งเป็นเพื่อนมันตอนไหนแล้วกลัวเป็นเพื่อนเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอาจจะเริ่มจากแค่อย่างนี้ก่อนแต่แบบไม่ว่าจะเวไหนก็คือแบบโป๊ะแตกทั้งหมดอยู่ดีปานก็เลยแบบหยุดก่อน
ปานก็เลยปานห้ามญาติ
ปาง
ก็เลยแยกย้ายกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแยกย้ายก่อน
แต่มันบอกลาไม่ใช่เอาแยกย้ายไง
ไม่ใช่ใช่อ่ะมันดีนะยังไงนะ
เขายังคิดถึงฉากนั้นประเด็นคือมันตาตึงไม่ใช่ไงมันตาตึงไงมันตาตึงเธอไง มันแบบมันเข้าใกล้ตัวไง
ไม่ฉันจะบอกว่ามันเป็นซีนที่เราบอกไปว่ามันตีความได้แต่ละมุมมองจริงเพราะว่า ปานก็ไม่ใช่ วัยก็อยากจะรู้ว่ามึงมีรายการแล้วปานก็กลัววัยรู้ว่าจะสนิทกับ
พัด
แล้วพัดก็โมโหที่
ปานไปตีกับวัย ไปร้องเพลงกับวัยอย่างที่เขาบอก
มึงเอาเพลงของกูไปร้องกับวัย
เพลงของเรา
เพลงของเรา
ก็ใช่ไงเพลงของเรา
คือเหมือน เหมือนพัดรู้สึกว่าแบบ ปานกับวัยมีอะไรกันแล้วไม่หมายถึงว่าแบบ
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ something ที่ไม่อยากให้พัดเข้าไปแตกความสัมพันธ์ของเขา อะไรอย่างนี้คือความรู้สึกมันตีความมั่วซั่วกันไปหมดแล้วแต่
มันได้หมด
บวกความเมาด้วย
ใช่ซึ่งสื่อออกมาได้ดี
แล้วเป็นสิ่งที่อะไรพัดระเบิดนี่เป็นเรื่องปกติมากเลยคือกูเตรียมมาคุยกับ คนของกูแล้วเตรียมของที่กูต้องการคืนมาให้เขากูเตรียมทุกอย่างมาหมดแล้ว
เรารู้สึกว่าพัด คุมอารมณ์ได้ดีประมาณ
เราว่าพัดตั้งใจมางอแล้วแหละ
ตั้งใจ
ซื้อนมมาแต่พอเจออยู่กับผู้ชายอื่นมันแบบ
ยังไงวะยังไงกันแน่
ใช่เราเคยเป็นใช่ไหมเรา
เปล่าอ๋อเหรออ๋อเหรอ
อะไรอ่ะ
ปะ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 
วัดแขกวัดแขก
เอาว่ะ
วัดแขกจริงหรือวัดแขกทิพย์
อ่ะทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมด
ทั้งมวล
แล้วของวันนี้นะเพราะว่าถ้าให้ชมอ่ะคืนนี้ไม่ได้นอน จะชมกันไปเรื่อย
ภาพมันตาตึงจริงๆภาพมันแบบ
ดี
คือภาพมันยังอยู่ในหัวเธอเอาจริง
ๆเข้าใจคือมันดี
นักแสดงเล่นดีผู้กำกับทำดี
ดี
เคมีดี
ได้
ใช่ชีวะก็ดี
ใช่นะครับ
อีกอย่างหนึ่งคืออิงพานี่ยังไง
เคมีมันมา
คือมีสองเรือมีสองลำที่
ทุกคนอีต่อขึ้นเรือแล้วทุกคนล่ม ทุกคนล่มเรือ
เหยียบเรือแค่ขาเดียวเรือก็ล่ม
เหยียบหนึ่งแคม
ใช่
แคมเรือแคมเรือ
อันนี้เหรอที่เขาเรียกว่ามหาลัยแคมบริดจ์
ไม่คืออะไร
อันนั้นคือบทฉี่
แต่ตอนนี้มันมีเรือสองลำแต่อีกลำหนึ่งมันยังไม่ออกใน EP นี้ ลำไวกับ
ไวกับ
ไวพจน์เพชรสุพรรณ
อ๋อไวกับพี่เดรกน่ะเหรอ
ใช่
ไวกับเพื่อน
ก่อน
ไวกับกร
ก่อน
ไวกร
ไวยากร
อ๋อไวยากรนั่นเอง
ไวยากรเหรอยักษ์กันแรงไหมอะ
แต่ถ้าจะน้องแรงทำไม
น้องจะหัวข่าว
เอาล่ะคุณผู้ชมแต่จากนี้จะมีแต่เรื่องไร้สาระแล้วเราขอไปคุยกัน5คนส่วนตัว
ใช่
เพราะเรารู้สึก
5คน
เราตาตึง
5คนเรียกว่าส่วนรวม
หมายถึงว่าไม่มีคุณผู้ชม
เราจะไปคุยกันต่อเราจะไปมากันต่อเพราะเรายังตราตรึงกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่นะครับ
EP นี้ยังไม่ได้เขินนี้เลยอะ รู้สึกไม่ได้ตีเฟม
ครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับทุกคนอย่าลืมไปดูย้อนหลังกันเต็มๆได้ทาง VTV นะครับหรือว่าถ้าจะแบบ on time กันได้ทุกวันศุกร์นะครับก็ทาง GMM 25 นะครับเราก็ค่อยมาสนุกกับ reaction พวกเราชาวสายเลือดวายแล้วก็วันนี้น่าจะแยกกัน recap กับ reaction เพิ่งพูดตอนจบเย่ <laughs> ลืมไปเลยว่าจะเปิด
ต้น
เป็นกำลังใจดูได้ที่ไหนบ้างจ๊ะช่องเรา
ใช่ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Twitter YouTube IG แล้วก็ Twitter
แล้ว
พูดแล้ว
OnlyFans
OnlyFans ด้วยนะครับยังไงวันนี้พวกเราทั้ง5คนต้องขอตัวลาไปก่อน
TikTok มายัง
เจอกับพวกเราได้ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ต่อมา TikTok ยัง
ที่มีโนโต้ดีโต
ดีดอกแค่นั่งพูด recap มาครึ่งชั่วโมงแล้ว
คุณผู้ชมอ่ะถ้าเกิดว่าอยากเมาท์มอยกับเราก็แฮชแท็กสายเลือดวายก็ได้เผื่อเรา
ใช่ใช่
เราจะพยายามดูทั้งวออายอแล้วก็ตัววายนะคุณผู้ชมแล้วแต่เลยอ่ะ
แฮชแท็กสายเลือดวายแฮชแท็กอันนี้ไม่ต้องเอาสายเลือดวายเราตามดูแค่ตรงนั้นแหละลูกเราจะไปดูกัน
บ๊ายบาย
ใช่บ๊ายบาย
ดี
ลืมไปตะกี้อ่ะ